สวัสดีทุกท่านครับพบกับลุงแดงอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงแดงมาพร้อมกับโครงการสุขธนาวิวโครงการใหม่เลยนะครับ เป็นที่แบ่งล็อกวิวภูเขาสวยงามนะครับบรรยากาศก็ โล่งโปร่งสบายตามสไตล์ลุงแดงนะครับ อากาศดีมากเลยลมพัดฉิวตลอดทั้งวันเลยนะครับ จะสวยงามยังไง ตามลุงแดงไปชมเลยครับ
ทิวเขาที่ทอดตัวยาวที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับอยู่ทางด้านทิศใต้จรดทิศตะวันตก นะครับของโครงการสุขธนาวิวโครงการใหม่ของลุงแดงนะครับ ที่ลุงแดงเคยนำเสนอไปเมื่อครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โครงการสุขธนาวิวเนี่ยพร้อมที่จะให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาชมความสวยงามของทิวทัศน์นะครับวิวเขาสวยอากาศดีๆของโครงการสุขธนาวิวเฟส 9 และเฟส 10 ของลุงแดงนะครับ ก็ยังคงความโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของลุงแดงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมเข้ามาชมเนี่ยก็จะได้พบกับ โครงการที่ดินแบ่งล็อกสวยๆวิวภูเขาแบบนี้เลยอากาศดีมากเลยนะครับลมพัดตลอดทั้งวันเลย ถนนในโครงการนี้กว้าง8 เมตรยาวตลอดโครงการเลยนะครับ ทั้งเฟส 9 และเฟส 10เนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เฟส 9 ก็จะมีถนน8 เมตร เฟส 10 ก็จะมีถนน8 เมตรทอดตัวยาวผ่านหน้าแปลงทุกๆแปลงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โล่งโปร่งสบายอย่างที่ลุงแดงบอกให้ฟังนะครับ เมื่อคราวก่อนลุงแดงเปิดตัวโครงการนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปคร่าวๆนะครับพร้อมกับราคา ไร่ละ 448,000 บาทแถมรั้วด้วยนะครับ แต่ว่าจากเสียงตอบรับของท่านผู้ชมเนี่ยไม่ค่อยสนใจรั้วคืออยากจะได้ที่ดินที่ราคาถูก สวยๆอากาศดีๆนะครับทิวทัศน์สวยงาม ลุงแดงก็เลยตามใจท่านผู้ชมนะครับตัดรั้วออกลดราคาลง ตอนนี้ลุงแดงเปิดให้จองแล้วนะครับในราคา ไร่ละ 398,000 บาทนะครับราคานี้เป็นราคาที่ดินเลยนะครับไม่ได้แถมรั้วเหมือนเดิมแล้วนะ คือตัดรั้วออกไปเลยเพราะว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะได้ที่ดินไว้นะครับในราคาที่ถูกลงไม่สนใจเรื่องรั้วเรื่องอะไรนะครับ ก็ลุงแดงก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับเข้ามาชมโครงการสุขธนาวิวเฟส 9 และเฟส 10 ที่ดินวิวเขาสวยของลุงแดงนะครับ เอาละครับชมที่ดินมุมสูงกันไปแล้วนะครับชมโครงการทางมุมสูงไปแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวลุงแดงจะพา เดินชมที่ดินกันนะครับ ก็จะเริ่มจากทางเข้านี่เลยทางเข้านี้เป็นทางสาธารณะตามระวางของที่ดินเลยนะครับซึ่งจะเข้าจากถนน แยกจากถนนสาย 3019 เข้ามาประมาณ500 เมตรไม่ไกลนะครับ500 เมตรนี่นิดเดียวนะครับ ก็จะแยกจากถนนสาย 3019 จากทิวไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นนู่นน่ะ นะครับแล้วก็เข้ามาเลี้ยวมานะครับ500 เมตรก็จะถึงโครงการสุขธนาวิว เดี๋ยวไปชมเฟส 9 ก่อนนะครับ ก็ถนนในโครงการนะครับอันนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับถนนสาธารณะก็จะผ่านหน้าโครงการไปนะครับ ส่วนในโครงการของลุงแดงก็จะแยกทางขวามือนี้นะครับเนี่ยที่เห็นหลักหมุดแดงๆเนี่ย ก็จะเข้าไปในโครงการซึ่งในโครงการเนี่ยถนนกว้าง8 เมตรเลยนะท่านผู้ชมจะเห็นความกว้างใหญ่ รถวิ่งสวนกันได้สบายเลย ถนนกว้างๆนี่มันทำให้โครงการเรารู้สึกไม่อึดอัดนะครับแล้วประกอบกับ โครงการของลุงแดงเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่กว้างใหญ่มากโครงการนี้นะครับ ก็จะทำให้ รู้สึกสบายขึ้นนะครับคือไม่แออัดไม่จอแจนะครับ แล้วก็ที่ดินที่ลุงแดงแบ่งไว้นะครับสำหรับ เฟส 9เนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยที่ดินเนี่ย โซน A เนี่ยมี9ล็อกนะครับแล้วก็โซน B มีประมาณ6ล็อกนะครับ ก็จะเห็น ถนนที่ทอดตัวยาวไปสุดนู่นเลยนะครับนี่ก็คือเข้าไปในโครงการ ถนน8 เมตรนี่ก็จะผ่านหน้าแปลงที่ดินทุกแปลงเลย โครงการสุขธนาวิวเฟส 9เนี่ยลุงแดงแบ่งที่ดินเป็นล็อกไว้ประมาณ10 กว่าล็อกนะครับ10 กว่าล็อกประกอบด้วยเนื้อที่1ไร่1งานนะครับ แล้วก็1ไร่ แล้วก็มี200 ตารางวาด้วยนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินขนาดไหนนะครับลองเข้ามาชมดูนะครับเป็นที่ดินสวยๆเหมือนกันมองเห็นวิวภูเขาสวยงามเหมือนกันนะครับ เนี่ยจะเป็นแล้วก็ที่ดินก็จะเป็นที่ดินโล่งๆแบบนี้น้ำไม่ท่วมนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าที่ดินบริเวณเนี้ยนะครับ จะเป็นที่ดินวิวเขานะครับซึ่งสภาพที่ดินก็จะสูงนะครับจะสูงกว่าที่ราบลงไปนะครับ ส่วนผังของที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวลุงแดงจะขึ้นให้ชมนะตอนนี้ลุงแดงให้ชม ภาพรวมๆก่อนของโครงการสุขธนาวิวเฟส 9นะครับ เนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับอากาศดีนะครับอากาศดีแน่นอนเลยเพราะว่าดูลมพัดตลอดเวลาดูจากธงนะครับ ลมจะพัดตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมมาจับจองนะครับปลูกบ้านปลูกต้นไม้ถ้าจะเป็นที่ดินที่ร่มรื่นน่าอยู่อาศัยเลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ A3 A4 นะครับ A3 A4 นี้ความพิเศษก็คือจะติดถนน2ด้านนะครับ มีถนนในโครงการนี้8 เมตรแล้วนะครับ ก็ยังมีถนน ที่เข้าไปในที่ด้านในอีกนะครับ ก็คือรวมๆแล้ว A3 A4 เนี่ยจะติดถนน2ด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะยาวไปนะครับเนี่ย อันนี้คือผังของ สุขธนาวิว9นะครับเนี่ยท่านผู้ชมลองชมดูสนใจแปลงไหนลองพิจารณาดูนะครับก็เนื้อที่ก็จะขึ้นให้ดูแล้วว่าแปลงไหนเนื้อที่เท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับสนใจก็เข้ามาชมดูก่อนนะครับแล้วก็ มาจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับที่ดินวิวเขาสวยๆแบบนี้นะครับตอนนี้หายากแล้วนะครับ แล้วก็ราคาที่ลุงแดงปรับให้ใหม่เนี่ยก็คิดว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลย เอาละครับทีนี้ก็มาดูสุขธนาวิวเฟส10ก็เริ่มจาก ทางสาธารณะเส้นนี้เส้นเดิมนะครับเพราะว่าสุขธนาวิวเฟส9และเฟส10เนี่ยอยู่ติดกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ชมเฟส9ไปแล้วตอนนี้มาชมเฟส10บ้างนะครับ เฟส10ก็ถนนในโครงการก็8เมตรเหมือนกันนะครับ8เมตรเลยรับรองว่า8เมตรแน่นอนนะครับก็ที่ดินก็โล่งเตียนกว้างแบบนี้เหมือนกันอากาศดีเหมือนกันเห็นไหมครับ ลมพัดแรงมากเลย นะครับนี่ขนาดกลางวันเลยนะแดดร้อนๆนะครับ แต่ว่าลมยังพัดขิวเลยถ้าท่านผู้ชมมาจับจองนะปลูกบ้านปลูกต้นไม้ซะร่มรื่นเลยนะครับ แล้วก็ เฟส9เฟส10ของสุขธนาวิวเนี่ยนะครับรอบๆนะครับรอบๆบริเวณเนี่ย เกษตรกรเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยเขาทำไร่ข้าวโพดไร่อ้อยนะครับ นี่พอได้ยินคำว่าไร่อ้อยเนี่ยท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ไม่ค่อยสบายใจกลัวว่าเขาจะเผาอ้อยกันกลัวว่าจะรกจะทึบบ้างอะไรบ้าง ปัญหานี้ท่านผู้ชมตัดออกไปเลยนะครับเพราะว่าการทำไร่อ้อย ในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่มีการเผาแล้วนะครับ เขาจะมีรถมาตัดมาฟันของเขาขึ้นรถไปเรียบร้อยนะครับไอ้เศษใบเศษอะไรที่เหลือนี่เขาก็จะม้วนเป็นก้อนๆเอาไปขายได้อีก เพราะฉะนั้นเรื่องการเผาไม่มีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องความรกความทึบอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกัน เพราะว่า โครงการสุขธนาวิวเฟส9และเฟส10เนี่ยนะครับมันเป็น2เฟสรวมกันซึ่งจะมีอาณาเขตกว้างมากเลย เพราะนั้นความทึบความอะไรของอ้อยเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะมาบดบังทัศนวิสัยของเราได้ละเพราะว่าเป็นโครงการที่กว้างนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วมีบ้านเรือนผู้คนด้วยนะ คือถ้ามันโล่งถ้ามันทึบมัน น่ากลัวเนี่ยก็จะไม่มีบ้านผู้คนเข้าไปอยู่หรอกแต่เนี่ย ข้างๆเราก็มีที่ดินแบ่งล็อกซึ่งมีผู้คนไปอยู่อาศัยนะครับสุดโน่นก็มีบ้านเรือนผู้คนที่เขาไปซื้อที่แบ่งล็อกแล้วก็ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ ด้านทางขวามือนะครับก็จะมีบ้านเรือนผู้คนอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เขาไปจับจองที่แบ่งล็อกแล้วก็ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่มาจับจองสุขธนาวิวเฟส9และเฟส10ของลุงแดงเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องไปอยู่เดียวดายไม่ต้องไปกลัวแล้วครับเพราะว่าในโครงการของเรานี่ก็โอ้โหถ้ามาจับจองกันหมดนี่ก็ เยอะนะ20กว่าหลังคาเรือนเลยนะครับเพราะว่า2โครงการเนี่ย20กว่าแปลงอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมีเพื่อนบ้านแน่นอนแล้วก็ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าทางโครงการได้ฝังท่อประปาเข้าไปแล้วนะ อันนี้เป็นผัง ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมสุขธนาวิวเฟส10ว่าแบ่งไว้ยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับก็เหมือนเดิม ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ตำแหน่งไหนตรงไหนนะครับก็หมายตาไว้แล้วเข้าไปชมพื้นที่จริงกันนะครับนัดเจอลุงแดงแล้วเข้าไปชมกัน เดี๋ยวลุงแดงจะได้พาเดินชมให้ทั่วเลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับสำหรับโครงการสุขธนาวิวเฟส9และเฟส10ของลุงแดงนะครับซึ่งจะเป็น ที่ดินแบ่งล็อกวิวภูเขามีเนื้อที่หลากหลายนะครับมีไร่กว่า1ไร่200ตารางวาก็มีนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อลุงแดงเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมกัน วันนี้ลุงแดงนำเสนอโครงการสุขธนาวิวเฟส9เฟส10เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็สนใจยังไงก็ติดต่อลุงแดงเพื่อเข้าไปชมพื้นที่และจับจองกันนะครับต่อไปก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นระยะระยะไปนะครับสำหรับวันนี้ลุงแดงก็ลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ